บัดนี้เป็นครั้งที่86ตรงกับวันที่3กุมภาพันธ์2569้าข้าพเจ้านางสาวรัชดาพรทวยถือขอเป็นวาจาสาายายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจารยิยบูชาในองค์พระคัมปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเดชลนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนานในการสวดสาตยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพาราตนาตายัยกู าอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมันานให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสรยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสามันตาจักรวาลสูอันตราคาฉันตุเทวตาสธรมมังมุนีราชาสัสสุนันตุสาขาโมฆาทางสะเคาเมจารุเปคิริสิคาราตเทจันตริเขวิมาเีทิเประเทจากคาเมตารุวะนาคาหะเคหาวัตถุมหิเคเตภูมาจายันตุเทวชาราชาราวิสเมยยัคขาคันทพานาคาตินหันตาสันติเกยังมุนีวาระวาจาังสาธุเมสุนันตุ ธรรมสวัสดการวยามวัฏฐนตาธรรมสวัสดการวยามวัฏฐนตาธรรมสวัสดการวยามวัฏฐนตาบทสวดนามาการาชิธิคาถานาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วสุสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสาระนังอัญญพุทโธเมสาระนังเวรังเอเตนะสัจจวะชินะโสติเมโหตุสัพพะทานัตถิเมสาระนังอัญญธรรมโมเมสาระนังเวรังเอเตนะสัจจวะชินะโสติเมโหตุสัพพะทานัตถิเมสาระนังอัญญสังโฆเมสาระนังเวรังเอเตนะสัจจวะชินะโสติเมโหตุสัพพะทา บทสวดมหาการุณ She ิกนาโถยที่อาทิกาคาถามหาการุณิกนาโถอธายะสัพพะปานินาปุเรตวะปารมีสสะพะปโตสัมโพธิมุตตะวังเอเตนะสัจจวะชชนะมาหุนตุสัพพูปะทวะมหาการุณิกนาโถหิตายะสัพพะปานินาปุเรตวะปารมีสสะพะปโตสัมโพธิมุตตะวังเอเตนะสัจจวะชชนะมาหุนตุสัพพูปะทวะมหาการุณิกนาโถสุขัยะสัพพะปานินาปุเรตวะปารมีสสะพะปโตสัมโพธิมุตตะวังเอเตนะสัจจวะชชนะมาหุนตุสัพพูปะทวะ บทสนมหาสมัยสูตรเอวาเมโสตาเอกังสามัยังพระข้าวัสเกสุวิหารติกะปิลาวัตุสมิงมหาวานมหะตาพิกุสังเคนาสถิงบรรจัมเตหิพิกุสเตหิสเปหิวะอะระหันเตหิทัสสะหิจัโลกัตหาตุหิเทวตาเยปุยนัสันิปติตาหุติพระขวันตังทัสนายปิกุสังหันจัอาทากุจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนาเอตตาหุสิอายังโคพระข้าวัสเกสุวิหารติกะปิลาวัตุสมิงมหาวานมหะตาพิกุสังเคนาสถิงบรรจัมเตหิพิกุสเตหิ สภิวาอรหันติเหตัสสะเหตจโลกัตทัตุหิเทวตายยปุยนาสันิปติตาหุนติภะควันตังสันายปิกุสังขันตานุนามายามปีนะภะคะวาเตนุปัสังกามยามาอุปสังกามิตวะภะคะวาตุสันติกิปเจกะขะธาภาสุยามาติอาราโคตเทวตาสยะธาปีนามภะระบุริโสสัมมาทิตังวาปังภาษาลิยาภาสาลิตังวาปังสัมมิเชียเอวะเมวะสุทธวิเสสุเทเวสุอันตระหิตาภะคะวะตุปุระตุปัตุระหังสุอาราโคตเทวตาภะคะวันตังอภิวัตเถว เอกามันตังอาหังสุเอกามันตังทิ่ตากเอกาเทวตาภะคะวันตังที่ภะคะวัโตสันติเกอิมังคตังอภัสสิมมหาสมมาโยปวันสมมิเทวกายาสมาคตาคตามหาอิมังธรรมสมมยาท่าคิตายวะอปารัสิตตะสังขันติอรากรุอาราเทวตาภะคะวัโตสันติเกอิมังคตังอภัสสิตตะลาปิโกาโวสัมมาทาหังสุจิตังอัตโนอุชุกมังคังสุสาราทิวาเนตานิขายหตะวะอิทิยานิรักขันติปันทิตาติ อราหะโคอัปปาราเทวตาปะค่าวตัวสันติเกมังคตังอภัสสิเชตวะกีรังเชตวะปาริกังอินทคีรังโอหัดจำมิมิชาติจารันติสุทาวิมาราจักุมาตาสุทันตาสุสุนักติอราหะโคอัปปาราเทวตาปะค่าวตัวสันติเกมังคตังอภัสสิเยเกจิพุนหังสารนังคาตาสีนติกามิสันติอปายยาภูมิวะหายามนุสสานิหังเทมกายังปริปุเรสันติติอราหะโคปะข่าวปิกุอามาเตสิเยปุยนาปิกเวทัสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันิปติตังหนติตาหะกะตัง ทัศนายยปิกุสังฆะเยปิเตปิกเวอเอหสุงอติตรมมทานังอราหันตุสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภคขวันตานังอิตาปรมายิวะเทวตาสเนปติตาเอหสุงสยะถาปิไม่หังเอตระหิเยปิเตปิกเวภวิสันติอนาคตามทานังอราหันตุสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภคขวันตานังอิตาปรมายิวะเทวตาสเนปติตาภวิสันติสยะถาปิไม่หังเอตระหิอาจิกิสัมมิพิกเวเทวกายานังนามานิ กิตายสามมิพิคเวเทวกายานนามานิเทศสามิพิคเวเทวกายานนามานิตังสุนาระสาธุกามานาสิกาโรธาภาสิสมเมติเอวัมพันติโกภิกุภาคะวะโตปจัสสงค์ทรงผะควะเอตตทัโวจัสิโลกามานุกัสสามิยะถาภูมิตาทัสสิตาเยสิตากิริคภะหลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสาลีนาโลมหัสสมมิโนโอทัตมานุนัสสาสุทาวิปัสสนาโมนาวิลาพิญโยปันสสติยะตาวาวเนกปิลาวะทเวตโตอามาตยิสัทธาสาวเกิสัสนีระเตเต วิชานาทพิกัวูเตตะอัตาปมาณกลุงสตตะบุทดสสะศาสนาเตสัมปตุระหุยานะอมานุสสนะทัศนังอภิเกสตามัทคุงสหัสสังอัฏสตาลิงสตังเอเกสหัสสนาอมานุสนาธรรมทัสสงอภิเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุทธอหุงตันจะสัมพังอภิญญาว่าวะคิตวานาจักุมาตตุอามันตยิสธาสาวกิสสาเนระเตเทวกายาอภินกตะเตวิชานาทพิกัวูเยวหังกิตายิสามิคิราหิอนุบุปโสดสตตสหัสสาวะ ยาขาปูมากับปิลาวัฒนาอิทธิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยาสสิโนมุธมมานาภิกขมุงภิกขุนางสมมิติมวะนัชาสหัสสะเหมาวตยาขานานตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยาสสิโนมุธมมานาภิกขมุงภิกขุนางสมมิติมวะนัสัตตากิรติสหัสสะยาขานานตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยาสสิโนมุธมมานาภิกขมุงภิกขุนางสมมิติมวะนั อิเตเตโซลัสสหัสัยยะกขะนะนาตะวันนีโนอิธิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยะสิโนมุธัมมานาอภิกรรมุงพิ่กุณันสัมมีติวนาเมสามินตาปันสัสตายะกขะนะนาตะวันนีโนอิธิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยะสิโนมุธัมมานาอภิกรรมุงพิ่กุณันสัมมีติวนากุมพีโรลาชาคัโกเวสปุลาสานิเวสนัพิญโยนางสัตสหัสสังยะกขะนังเปี้ยลุปัสติกุมพีโรลาชาคัโกโสปะกัสัมีติวนาปุริมันจาริสังราชท่าตาลาโทปัสสติคันทพานังอธิปติมหาราชายัสสิ โสปุตตปิตัสสะภาหะโวอินทานมาภาปะระอที่มันโตชุติมันโตววนามันโตยัสัจสีโนมุฒามณะพิกกมุพิคุณาสิมิติววนาทักขินันจติสังราชาวิรุฬหะตปัสสะสติกุมบัณนาอธิปติมหาราชายัสสจิโสปุตตปิตัสสะภาหะโวอินทานมาภาปะระอที่มันโตชุติมันโตววนาวัณฑวยัสัจสีโนมุฒามณะพิกกมุพิคุณาสิมิติววนาบัญชิมันจติสังราชาวิรุปะโขปัสสะสติยังนาคันังอธิปติมหาราชายัสสสโกุัจิน มาราปะพราอิทิมนโตชุติมันโตวณามนโตยัสสิโนมุธามนาอภิกขมุงภิกุนาสามีติวะนังอุตตลังจาริสังราชากุเวโรตัสสะสติยคานาอธิปติมหาราชายัสสิโสภุตาปิตัสสะภโมอินหะมาราภะพราอิทิมนโตชุติมันโตวณามนโตยัสสิโนมุธามนาอภิกขมุงภิกุนาสามีติวะนังผู้ลีมาธิสังหัตตโลโถทักขีเนนะวิรุณหะโกปัจฉิเวนะวิรุปะโคกุเวโลอุตตลังธิสังจตารโตเตมหาราชาสมังตะตตุโรธิสาทับทันละมานาอันหังสุวะน กับปีลาวัตเวเตสังมายาวิโนทัสะอาคูวันจานิการสถามายากุเดนทุเวเดนทุวิภูจาวิภูโตสาจาริโนกามาเชโทจะกินูคันทนิคันทจะปานาทโอปะมันโยจะเทวสุโตจามาตาลิจิตาสีโนจักันตปูนาโรราชาชนะสปโต อากุปัญจสิโกติวะติมพารุสิยวัชสาเอเจันเจจราชาโนคันทภาสหราชุพีโมทามนาภิกกรรมภิกุณสัมมิติวนาอาหาคูนาภัสนาคาวิสาราสหตัชกะกัมภารัศตาลาอาคุปายาคาสหายติพินามมนะทัตตาลาทาจะอากุนาคายาสิโน เอราวัณงมหาราโกสุภาคัสมิติวันางยินาคาราเชสหัสหารันติทิพชิชาปะคีวิสุทธาจักรูเวหายาสเทวนาบชาปตาจิตราสุปนาอิติเดศนามังอภัยยันตานาคาราชานามะสิสุปนาโตเคมะมะกสิพุทโธสนาหิวจิอุปาวะไหยันต์านาคาสุปนาสารานามากังสุพุทธังวจิตาวชิราหะเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวัสวัสิเดิธิมันโตยัสสินโอการะกัญชามหาปิสมะอสุราธาราเวกสศาว เมปฏิติสติติจต้าปะหานาโทนมูจิสาสันจ่าริปุตานาะเพวิโรจนามากาสันนายตวะพริเสศนางราหุพะราโมปาคามุงสมายุธานิพานันเตพิกุณางสมิติวนาอโปจะเทวาปัทวิจะเตโชวายุยตังคามุวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายัสสะสะเมตตาการุณาไกิกะอาคุเทวายัสสิโนทัศิเรหัสตะกายัสสะภินานาตะวานิโนอิทิมตัตชุติมันตววนามันตยาสสิโนบุทธมณะพิกามุงพิกุณางสมิติวนาเวทุจะเทวาสหาริจะอสมาจ ถุวียามาจันทสุปนิสัทธิวะจันทามกุปรัคิตานักสุรเลสุปนิสัทธิวะสุริยมาคุปรัคิตานักขันิปรัคิตาวาคุมันทะาวาหกะวาสุนังวาโสโสตโธสกุบะขะปุรินทะโททัสสิเดหัสธากายาสพินานตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวะนวโตยยสสิโนโมุทัมมณะภิกกมุงปิกขุนันสัมมิติวมนะอะหะคุสหะปุถีวะชารามคิสิคาลิวะอริทักกาจโรชาจะอุมาปุภานิภัสสิโนวัลุนาสหะธรรมะจะอาตุตาจะอเนชกาสุ ว่าซะนี่ซิเนาะถาสิไดหัสระกายะสเพนานัตวนี่นอิติมาโตสุติมันโตวะนะโตยัสสินมนาิกมุงิกุนังมติวนสมนามหาสมนามนุสสามนุสุตตมกิทถาปตุสิกาอกุอกุมนปตุสิกาอหหาโยวะยะจะโลกิตวะซิเนาะปมหาปกุวยินาสิไดหัสระกายะสเพนานตวนีนอิิมโตสุติันโตวนโตยัสสินมาภิกมุงิกุนังมติวนสุกะกะรุมหาอรุณอกุเวคานสะสหโอทาตะยหปะมุข กุเทวะวิจักขณาสัทธรมะตาหาราคาชามิสกาจยาสิโนทายยังอาคาปัชชนโยทิสาอภิวัสติทัศิเดหสถานกายสพินานตะวนิโนอิทิมันตชุติมันตวนาวมโตยาสิโนมุธมณะปิกมุงพิคุณังสมิติมนังเขมิยาตุสิตายามากันทกกจยาสิโนสัมปิทการามาเชทาชตินามาจัอาสวะนิมาลติโนอาคูอาถาคุปารานิมิตาทัศิเรหสถานกายสพินานตะวนิโนอิทิมันตชุติมันตวนาวมโตยาสิโนมุธมณาปิกมุงพิคุณังสมิติมนังสเทเีตเทวานิกายะ สพนาาตะวัน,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 นวิยงนามันโยยนาอาขันสุมิยจันเยสาทิสาสหาปะบุทัชติมักีรังโอขัดตินตัะนน มานาสาวังตะเกียนโมคตาลังนาคังจันทังวะอจิตตติตังสุพรมาปารมาโตจะปุตตะอิติมาโตสหะสันังกุมาโอติโสจาสุปะคัสเมติวะนะสหัสสะพมารโอกานังมหาพมาปิติทตติอุปปันโนชิติมันโตวิสมะกายโยยะโสสิโสทัสสตาอิสระอากุปเจกวะสวัตติโนเตสันตมาชะโตอาคาหาริโตปาลิวาริโตเตจะสัมเพยปิพิเกเตสินเทเทเวสัพพะมาเกมาราเสนาอภิกามิปันสากนราสัมณียัเอธาคันละพานะถาราคินะพานัมัทโวสมันตาปาลิวาเลธรรมามูมุจิตโกนา อิติธรรมหาสีโนกนนะหาสีนาอาเปสัยยีปานินาตารามหจัสลังกตะวานาเพระวังยะธาปวสกุลมิโคธนายยนตุสวิสุโกตถาสุปจุปทวติสังกุตหัสายะมวเสตันจัสัมพังอาภินญาะมววะคิตวานาจักุมาตาตัวอมันตยิสธาสาวกีศาสนนาเตมาราเสนอาพิงกันตาเตวิชนะถภิกาโวเตจะอาตาปมังกลุงสตวะพุทธะศาสนาวิตาราคีหิปะกามุเนสังลมปิอินชยุสภเวิจิตสังขามาพะยาติตายาสสิโนมุทันติสหปุเต สาวาาเตชนิสุตตติบสุสดจุลชัชยปารากรนโมเมพุทธเตชส,สารตนาตยธรรมิกาเตชาปสิทธิปสิเทวานารายป,ปาราเมสุระสิทธิพม,มาจะอินทาจะจะหลุตุโรกาคัมพีรักกา,าสมุฏาผู้ตุงคังคาจับธรรมาชายปสิทธิภวันตุเตชยชายาธานิธารนิอุทา,นานิอุทาท,านท,านทานินาทีนาที ชัยยะชัยยะกักนณ์แตนลานิสัยนีลายสายเซนนะเมลุราชะพนาราชีชัยยะชัยยะคัมพีราโสมพีนาเคนธนาคิปีสาจปูตากาลีชัยยะชัยยะทุนเนมิตาโรขีชัยยะชัยยะสิงค์สุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวัลนุนมุขสาตาชัยยะชัยยะจมปา ทีนาคากุลาคันทกเชยชยคัชคนนัตุโรสุการาผู้ชงสหพยาคติบาเชยเชวะอรุณนมุขายตาชิตาชิตาเสนาลีปุนาสุธีนารดีชยชยะสุขาสุขาชีวีเชยเชยธารณีตเลสัทธาสุชยาชยชยธารนีสัตินสัทธาเชยชยะมังกราัญญาภวัตเญเชยชยะวรลุนยเญชยชยราคเสสุลักปูชาเตชาเชยชยภพพรหมะ เมธะคนาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยเชยปัทวิงสพังเชยชยอรหันตปจเจกับพุทธสาวังชยเชยมาเหสุโรหัโรหินฮารุฮรินเทวาเชยเชยพรมมาสุรักโเชยเชยนาโกยุรุหะโกยรุปโกจันติมาลาวอินโทจัเวนะเตโยจัโกเวโรวารุโนปิจอาตขิวายโยจะปาชนหกโกมาโลทัตตารัทโกอัทตาระสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะ อารายโยอิสิโนสาวากาสัพพาชยารามุภาวันตุเตชยาธโมจัสังโคจัตหาสักปารุจ on, ัชยากังเอเตนะชยาเตเอเตนะชยาสุธิภาวันตุเตเอเตนะพุทธเตเอนะ โมตเตชยามังคารังชัยโยปิพุทธสสินิมาโตอายามาราสะจัปปะปิมาโตะภะระชัยโุโขสยามโพธิมันเถบโมทิตาชยะสัถาปัมมะคานามิเหสีโนชัยโยปิพุทธสสินิมาโตอายามาราสะจัปปะปิมาโตะภะระชัยโุโขสยามโพธิมันเถบโมทิตาเชยะตถาอินทัขานะมเหสีโนชัยโยปิพุทธสสินิมาโตอายามาราสะจัปปะปิมาโตะภะระชัยโุโขสยามโพธิมันเถบโมทิตาเชยะตถาเทิวขานามิเหสีโนชัยโยปิพุทธสสินิมาโตอายามาราสะจัปปะ ติมาโตปาลาชโยอุดโศสยามโพธิมันเถปโมทิตาชยาตถาสุปันนาคนามาหิสิโนชโยปิปุทธสัจสิมาโตอายังมาราสัจปาปิมาโตปาลาชโยอุดโศสยามโพธิมันเถปโมทิตาชยาตถานาคคานามาหิสิโนชโยปิปุทธสัจฉิ ปิมาโตปะอายางมาาส萨จัปปะปิมาโตปะอเชโยอุดโศสยามโพธิมันเปะโมทิตาชยตาธาสัพพะมาคานาเมหสินุชยันโตโพธิยามุเรศกยานะนันทิวัฒโนอีวังตาวังวิเชโยหุยชยสุชยามังคะเรอปาราชิตาปะาังเกสิเสปะทาวิโปคะเรอพิเสเกสัพพะพุทธานังอะคปะโตปะโมทติสุนักขตังสุมาคารังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจัสุยังพระมะจาริสุปะทักินังกายะกามังวจากามังปะทักินังปะทักินังมโนกุกมังปะณิทิเต ปรากินาปรากินานิกาตวนาลาพันธ์เถระกินเตอัารัตสุกิตาวิรุฬหสุพุทธาศาสนาอโลคสุกิตาหุทะสหัสเพหิยาติพิสุนันตุโคนโตเยเทวาอสมิงธานิอธทิขตาทิกายุคัสถาหุนโตสุกิตาหุนโตสัพพัทารากันตุสัสสภาสตานังนากันตุชินาสัสชินาสาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสเพปุเรนตุมโนลาธายุตากเรปวาสัตุ วสังวัสาวารา,ากาโรคาจุป,ปัทวะเตสังนิวาเลนตุจัสัมพารากายสุขังจิตาสุขังอรหันตุยธาราหัง โสธรรมนิยามัสตังเอวาเมสุตังเอกังสามมยังภาควาสวะที่ยังวิหารติเชตวานิอนาคปินทิกัสะอาราเมตตะระโกภาควาปิโกะอามันเตสีพิฆเวติภัตันติเตติเตติเตปิโกะภาควาตัปัจจสุสมภาคาวะอิตาทวจะอุปาราวาปิขเวตถาคตานังอนุปถาวะตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสภีสังขาระอเนจติตังตถาคตัอภิสมุจจติอภิสมิติอภิสมุจิตวะอภิสมิตตออติกติเทสติปัญญาเปติ ทัเปติวิวารติวิภัสติอุตานิกโรติสัพเพสังขาระอนิจจติอุปัฏาวาภิกเวตถาคตานังอนุปัฏาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาระทุกขติตัณตาขตออภิสมภูจติอภิสมีติอภิสมภูจิตวาอภิสมีตวาอาจิคติเทสติปัญญาเปติปัฏเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาระทุกขติอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปัฏาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยาม สัพพิธมมะอนาตาติตัณฑะคาโตอภิสัมภูชติอภิสเมติอภิสัมภูชิตาวะอภิสเมตวะอาจิขติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวารติวิภัสสติอุตานิกรติสัพพิธมมะอนาตาติอิธามโมจะภะควะอัตตมานาเตภิกขุภะควะโตภาสีตังอภินันทุติโมศปาเตกะ ลัตะคาถาอาติตังนานะวะคามยานะปฏติตังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงโองถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาติติตามมหินันตังอปานันจะอนาคาตังสิ่งเป็นอดีตก็หลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจอยู่ธมะตะถาตะทะมิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามะ นุพารุหายีผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงันคอนแคนเขาน้ากุญปภุณาการเช่นนั้นไว้อสศิวะกิจังมาตาปังโกชัญญามาระังสุเวความเพียรีกิต้องทาในวันนี้ใครจะรู้คมตายไหมพวกนี้นาหิโรสังขารันตีนามหาศสนินามาจุนาพอกการปฏิเปลี่ยนต่อมาจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวาวิหาริมาตาปิงโหูลัตามาตันที่ตั้งดังเวบเทการาโตติสันโุอาิิคัเตมมนีมุนีผู้สงบย่อมเก่าวเรียกผู้มีความเพียรเช่นนั้นไม่เก็ดขานทางกลางวันและการคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงลาตีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมาสังเวคะปัจาเวคณะสเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธระทํนามธรรทัทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขารทุขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธระทํนามปรรทัทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นถุกทนยาเพราะเกิดข In ึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธรรมมาอนาตาสิ่งทั้งหลายทั้งวงทั้งที่เป็นสังขารละไไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวงชีวิตตังชีว like bbe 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 ิตเป็นของไม้ย่งเยืนทูวังมรณะังความตายเป็นของย่างเยืนอวสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแทมารละนะปรโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนีอนียตังชีวิตของเราเป็นของไม่เทียงมรณงเมนีมตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนรที่สังเวทอายังกายโยอจินังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอเปตตะวิญญาโนขันปัจจจกวิญญาณชนโทอันเก่าทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปะทวิงซึ่งแผ่นดิน กับหนึ่งข้าร่างอีวะประดุดดังว่าทอนไม้และทอนฟืน้นนี่ละทางหาประโยชน์มีได้อันนี้จาวตาสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาย วายะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิโรชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสโมสุขโคความเข้าไปสงบระงับสังขารสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งซาเปสตามาลันติจัตสร้งหลายทางปวงก,กำลังตายอยู่มลิสุจะมลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวหังมลิสามิเรา,า,าก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันณที่มีเอถาสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย กุศลเมตตาอย่างกินจิอย่างกินจิกุศลังกรรมังสเพหิพาเตหิกตะตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุคนโตยิเทวะอัสมิธานีอธิกาติคาโยกาสะทาหุนตุสุขิตาหุนตุทุกขาปัมมุจนตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปัมมุจนตุสัพเพยาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปัมมุจนตุสัพเพอายติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปัมมุจนตุสัพเพปิสาสัพเพยะคาสัพเพเปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปัมมุจนตุสัพเพอาจาริยุปัชยะสุขิตาหุุุนตทกขาปมันตุสัพเพปปิตาสุขิตาหุนตุ ทข่าะมุนุสัพเพเทวาสุกิตาหุนทุกข่าปมุตนุสัพเพสามีนางสมีชันตัวบวชสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมพุรธิสัตว์อาคันติมายาอิติภะขาววานโมพทธิสัตว์อาคันติมายาอิติภะขาววานโมพุธิสัตว์อาคันติมายาอิติภะข บุตสปติทานาคาถายาเทวทาสันติวิหาราวาสีโคเปขาเรโพธิข้าเรตาหิงตาหิงตาธรรมะธาเนนาภาวันตุกุชิตาสทิงการุณเตธาวิหารามันทะเลเทราจามาชานาวากะจะพิกโวสารามีการธานาปฏิอุปัสสะขามาจะเทศานิขามาจะอิสระสัมปานาปุตตาสุกิตาภาวันตุเตชราปุชัยเยปิจะอันทะสัมภวาสังสีทัชตาอาทาวุปปาติกานิยานิยานิการธรรมาวรังปะกิตะ เตสัพเพปิตุกัสสะการนตุสั่งขยั่งขตุจิรังสตังธมโมทัมอัฐราชปุขาราสังโฆโหตุสมะโควะอาทายาสหิตายะจ่อัมเหระขตุสัตัมโมสัพเพปิธรรมาจาริโนอุทิงสัมปะปุเนยามาสัมธเมอริยวปะเวทิเตปสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสสะสนิสมะธารังประวิชนตุกาเรเถอุปปัสสตุอุทิภาวายสัตาณาสัมมิทังนิตุเมธานิมาตาปิตาจอัตตาละชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธมีนาราชโนปะชังรักขันตุสัพพธา บอสเทวตาอุโยชนาคาถาทุกขปตาเจนิทุกขพยาปตาเจนิพยาโสกปตาเจนิโสกโหณตุสเพปิปานิโนเอตตาวาราจามีสัมปตังปุญญาสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทารังทัตันตุสทายะสีหลังรักขันตุสวทาภาวนาปีรตาหนตุคาชันตุเทวตาคาตา โพสสุมังคาราคาถาโมตุสัพพังสุมังคาราคนตุสัพภะเทวตาสภะพุทธานุภาเวนะโสตีหุนตุนิลันตระโมตุสัพพังสุมังคาราคาตุสัพภะเทวตาสภะธรรมานุภาเวนะโสตีหุนตุนิลันตระโมตุสัสุมังคาราคนตุสัพภะเทวตาสภะสังฆานุภาเวนะโสตีหุนตุนิลันตระสภะพุทธาภรัพตาปจิกานัรจะยังพลังอรหันตานันตเตชินารกคังภ a r a มีสัพพโสสภะพุทธาภรัพตาปจิกานัรจะยังพลังอรหันตานันตเตชินารกคังภ a r a มีสัพพโสสภะพุทธาภรัพตาปจิกานัรจะยังพลัง อรหันตานันจเตชินะระคังพารามิสัพพโสสัพพีพุทธาภราปตตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชินะระคังพารามิสัพพโสสัพพีพุทธาภราปตตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชินะระคังพารามิสัพพโสสัพพีพุทธาภราปตตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชินะระคังพารามิสัพพโสสัพพีพุทธาภราปตตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชินะระคังพารามิสัพพโสสัพพีพุทธาภราปตตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตินะรัาาปจจก อย่างพลังอรหันตานานจาติเสนะระขังพราหมีสัพโสสัพเพุทธาพระราปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานานจาติเสนะระขังพรหมีสัพโสด้วยอำนาจแห่งมุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนนีข้าพเจ้าขอ,อนมอก้าอุทิศวายเป็นระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเสิริกิ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสูตสวรรค์คารายขออนองค์ส่งแห่งบุญกุศลน,นี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข้วคาดปลอดภัยจากถูกโศกโรคภัยอันตรายท้งพวงให้มีแรงได้ดอันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบทมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิฏฐิตั้งมัาาน่นในรพระธรรมคำสอนแห่งสมงเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงานตลอดกาลนาน,านอีกท,ทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทานาสาธุการนบุญกุศลนี้โปรดประสิ ยอ่อเศษฐีทางฝ่ยายไทยและฝ่ายเรารวมถึงวัตถุมงคลทนำของที่3 0มสิ่งกได้จัดสังเกนให้เปรียบด้วยพุทธนุภาพเทวานุภาพและดิธานุภาพ,าภาพอันศักดิ์สิทธิ์อ่ำน้ยผลให้เป็นสิริีมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาดุบการเถิด